โห เฮาบ่น่าขโมยทองขโมยเงินเลย คันแม่นเฮาบ่ขโมยทองนี่ติ ป่านนี้เฮาบ่ได้มาติดคุกอยู่จั่งซี้ดอกครับทุกคน สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับ วันนี้เฮาก็มาอยู่กันในเกม Roblox ในแมปของ Escape Wild West Obby ครับทุกคน ซึ่งแมปนี้ครับเป็นการหลบหนีออกจากคุก ซึ่งคุกนี้ครับอยู่ในทะเลทรายแบบตะวันตกคาวบอยนะครับเนาะ เอาเป็นว่าในครั้งนี้เฮาก็ได้ติดคุกมาเป็นระยะเวลา 2 เดือนแล้วครับ ในการนี้เฮาต้องทำการหนีออกจากคุกแห่งนี้ครับ โดยการออกจากคุกนี่บ่แม่นเรื่องง่ายๆครับทุกคน เพราะว่าผู้คุมเนี่ยคอยที่สิแบบจ้องมองเฮาตลอดเวลา ถึงแม้ผู้คุมสิบ่ได้อยู่ภายนอก แต่ว่ามันจะมีกล้องวงจรปิดที่มีขนาดเล็กมากๆเลยที่คอยสอดส่องเฮาอยู่ ดังนั้นเฮาบ่จำเป็นต้องย้าน เพราะว่าผู้คุมบ่ได้อยู่ต่อหน้าเฮา ใช่แล้วเพื่อน เราไปทางรูนั่นดีกว่า อะเดะ รูนั่นผู้ใดสร้างน่ะ ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะเป็นคนแหกคุกก่อนหน้านี้นะเพื่อน เออ จริงเหรอ และในคุกครับทุกคนก็มีน้ำให้เฮากินระหว่างอยู่พร้อมครับทุกคน แต่ว่ามันก็ยังมีความเปรอะเปื้อนของอุจจาระนะครับนะ ยี่ บอกมาแล้วขนลุกมากๆเลย แล้วก็มีความเป็นเตียงนอนสองชั้นให้เฮาพร้อมนะ เออ สุดยอดไปเลย แต่ว่าไม่สุดยอดสำหรับคุกนี้ฮะทุกคน โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปออกไปกันดีกว่า ซึ่งคุกสองคุกนี่ครับเชื่อมต่อกันนะครับเนาะ เออ โอเค ไปกันเลยครับผม คลานออกไปครับผม บอกเลยว่าง่ายมาก นี่ก็สิเป็นสภาพบรรยากาศของเมืองเฮาครับทุกคน เมืองเฮาก็สิเป็นแบบตะวันตกจักหน่อยนะครับเนาะ เป็นแบบเขตแดนที่อยู่ทะเลทรายซาฮารานะครับ เอ้ย บ่แม่นทะเลทรายซาฮาราแล้ว อยู่แถบอเมริกานะครับเนาะ เป็นแถบทะเลทรายครับ นี่ก็เป็นคุกของเฮาครับ เออ ออกแบบตะวันตกมากๆเลยครับทุกคน และส่วนของบ้านหลังนี้ครับ ก็เป็นบ้านนะ เป็นร้านขายเหล้านะครับเนาะ ไผอยากกินเหล้ากินเบียร์ก็มาสั่งซื้ออยู่นี่ได้ครับทุกคน แต่ว่าบ่มีไผมาคุมอยู่บริเวณนี้เลย เนื่องจากความแห้งแล้งครับทุกคน โอเค เพื่อเป็นการเสียเวลา เดี๋ยวจะพาทุกคนออกจากนี่กันดีกว่า โดยการออบปี้ไปในอันนี้ครับทุกคน ไปในทะเลทรายนะครับเนาะ เป็นสไตล์แบบคาวบอยไปเลยครับทุกคน ระหว่างนี้ครับทุกคนอย่าตกลงนี่เด็ดขาด บ่งั้นแล้วก็คันเฮาตก ทรายอยู่นี่มันสิดูดเฮาลงไปตารางครับทุกคน ยื้ย บอกมาแล้วขนลุกเลย โอเค กระโดดไปดีกว่า อื้อหือ ว่าอยู่เป็นหยังฝั่งพุ้นมันคือบ่อุดมสมบูรณ์ครับทุกคน นี่ เฮ้ย เฮ้ย นายเดินตรงทรายได้ยังไงอะ ปกติทรายมันจะดูดไม่ใช่เหรอ ฉันบั๊กนะเพื่อน อ้าว บั๊กก็ไม่บอก และเนี่ยคือบ่อน้ำครับทุกคน มีน้ำกินน้ำใช้นะครับเนาะ ส่วนมากมาจากน้ำบาดาลครับ ส่วนมากอยู่พุ้นน่ะ น้ำบ่มีใช้เลย ส่วนมากเขาสิมาขนเอาน้ำอยู่นี่ แม่นบ่ ใช่แล้วเพื่อน โอเค เดินต่อไปกันดีกว่า โอเค ไต่ตามรางรถไฟไปครับ รางรถไฟนี่ก็เป็นรางรถไฟที่แบบอันเด อันเด ดูด ดูดแล้วไปแล้ว โอ้โห ดูดแบบน่ากลัวมากเลยครับผม โอเค เดินตามรางรถไฟไปครับ รางรถไฟตะกี้เคยเป็นสถานที่ที่แบบว่าขนส่งแร่ ขนส่งเหมืองนะครับเนาะ เป็นแบบ บ่แม่นว่ารางรถไฟแบบอันนั้นครับทุกคน เป็นรางรถไฟที่แบบขนส่งพวกเหมืองพวกหยัง บ่แม่นรถไฟโดยสารนะครับเนาะ โอเค ทำการไต่ไปกันดีกว่าครับทุกคน ฉะนั้นอย่าตกเด็ดขาดเลย ตกลงไปแล้วก็ซวยแท้แน่นอน เอาละ จากนั้นครับทุกคน ลูกศรเขาบอกให้ชี้ไปทางนี้ครับ ก็คือเฮาต้องไต่ไปขึ้นไปฝั่งนี้ครับทุกคน ระหว่างนั้นก็ต้องระวังพร้อมนะ ขืนตกลงไปแล้วก็ อุ้ย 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 ใจเย็น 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 อ่ะ ใจเย็น โอ้โห ขึ้นไปชั้นบนแล้วเชียว ดันตกมาลงข้างล่าง เฮ้ย ไม่ยอมนะจ๊ะ วันนี้ไม่ยอม อ่ะ จึ๊บ อึ๊บ เออ ขึ้นได้แบบหวุดหวิดครับผม เอาละ จังหวะนี้ก็ต้องค่อยๆไต่ขึ้นไปครับทุกคน เพราะว่าข้างเทิงเนี่ย มันค่อนข้างที่สิสูง เฮาสามารถเห็นทุกสิ่งทุกอย่างบนนี้ได้ครับทุกคน โอเค ตอนนี้เฮาก็เข้ามาที่บนภูเขาแห่งหนึ่งครับทุกคน รู้สึกว่าบนภูเขาแห่งนี้สิมีหลุมศพครับทุกคน ซึ่งบ่รู้ว่าฝังผู้ใด แล้วก็มีบ้านหลังหนึ่ง น่าจะเป็นแบบโบสถ์หรือเปล่า บ่รู้ว่าเข้าไปได้บ่ เดี๋ยวเราลองเข้าไปเบิ่งดิ เฮ้ย เข้าไปบ่ได้ว่ะครับทุกคน สงสัย อ๋อ ให้เฮาขึ้นไต่ขึ้นไปข้างเทิงครับ มันสิมีพวกสลิงโขนลงไปข้างล่าง โอเค อันนี้เป็นระฆังนะครับเนาะของโบสถ์ครับ ฉะนั้นจะรออะไร ไปเลย ยูฮู โอเค เรียบร้อย จากนั้นครับทุกคน ลูกศรเขาบอกให้ชี้ไปทางนี้ครับ ไปเลยครับทุกคน เอาละ จังหวะนี้เป็นการออบปี้แบบเสี่ยงตายนะทุกคน โอ้ มีการแบบหมุนไปหมุนมาพร้อม อันนี้เป็นแบบ นี่ลูกเล่นเอาง่ายๆ เอาละ จากนั้นกระโดดข้ามไปฝั่งนี้ จึ๊บ รอฉันด้วย โอ้ย อย่าเพิ่งกระโดดไป ไม่งั้นจะตกตรงนี้ตายเลยนะครับทุกคน โอเค จังหวะนี้ครับทุกคน ชวบ เรียบร้อย เย้ โอ้โห อะไรเนี่ย นายอย่าให้โดนน้ำมันเชียวนะ แถวเนี้ยน้ำมันมันเถื่อนมากเลย ทำไมถึงเถื่อนล่ะ น้ำมันมันจะกระเด็นใส่แก น้ำมันพืช เอา อันนี้น้ำมันรถเว้ย ไม่ใช่น้ำมันพืช เฮ้ย เอาละ จังหวะนี้เฮาอย่าโดนน้ำมันครับทุกคน ขึ้นชื่อว่าเป็นทะเลทรายจั่งใดก็ต้องมีน้ำมันปะ เพราะว่าเมื่อหลายล้านปีที่แล้ว ทะเลทรายอาจจะกลายเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ มีสัตว์ตายที่นี่ สัตว์นี่ อ้าว what คาเว้า <laughs> พอสัตว์ตาย สัตว์ก็สิทับถม ทับถมกันเป็นเรื่อยๆ กลายเป็นสิ่งของหมักหมม และก็สิกลายเป็นน้ำมันในที่สุด แล้วกลายเป็นทะเลทราย ประมาณนี้ครับทุกคน สามารถไปเรียนวิทยาศาสตร์ได้ จะได้รู้เลยว่าน้ำมันเกิดจากอะไร นี่เลย เยิ้มเชียว อันนี้เป็นแบบแท่นขุดเจาะน้ำมันครับ เอาละ จังหวะนี้ครับทุกคน พบแร่ โอ้โห เอาไปขายได้บ่นี่ ถ้าขายได้ที่บอกเลยว่ารวยเละนะฮะทุกคน โอเค จังหวะนี้ครับ เป็นการเข้าไปใน อ้าว โอ้โห โดนลาวาดูดอีกแล้วครับผม ชวบ มาลองใหม่ครับ อันนี้เป็นการมุ่งหน้าเข้าไปในชั้นใต้ดินครับทุกคน ซึ่งสิประกอบไปด้วยลาวานะครับเนาะ โอเค กระโดดข้ามไปก่อนครับ ลาวานี่ต้องบอกเลยว่าร้อนมาก ร้อนไหม้นะฮะทุกคน อย่าโดนมันแม้แต่นิดเดียว แม้แต่เส้นขนเดียวก็ไม่สามารถโดนได้ อะ ชึบ จึ๊บ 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 โอเค จากนั้นครับทุกคนมาไต่สะพานนี้ไป สะพานนี้บ่แม่นว่าไต่ง่ายๆ เด้ มีความผุพังพร้อมแม่นบ่เพื่อน ใช่แล้ว ระวังด้วยนะ เออ ชึบ เอาละ จากนั้นครับทุกคนข้ามไปนี่ครับ โอเค ตอนนี้ โอ้ อะไรเนี่ย โอ้โห มีงูทะเลทรายด้วย เฮ้ สวัสดี เจอกันอีกแล้วนะ เฮ้ เจอกันตอนไหนอ่ะ ก็ตอนนี้นั่นแหละ ถ้านายไม่อยากฉันโดนกินหรือโดนกัดแล้วก็นายรีบไปซะ ก่อนที่ฉันจะเริ่มหิว โอ้โห ไปแล้วครับผม ไม่อยู่แล้ว จึ๊บ เรา โอ้โห อะไรเนี่ย อื้อหือ มีงูโผล่มาจากรูหม่องนี้พร้อม เฮ้ ถ้านายตกลงมาสารพิษที่ฉันคายออกมาแล้วก็นายตายแน่ เห็นไหม สิ่งที่นายเหยียบคืออะไร โอ้โห รูปหัวกะโหลก เอาซะแบบสยิวกิ้วเลย โอเค แต่ว่านี่ครับทุกคน เราต้องค่อยๆ ไต่ข้ามนี่ไป อันนี้เป็นสารเคมีครับ ซึ่งสารเคมีนี่บ่ได้มาจากไสเลย มาจากโตงูทั้งนั้นครับทุกคน โอเค จากนั้นก็พ้อแบบโครงกระดูกมากมายพร้อม เอาละไปเลยครับผม เราจะไปยังไง อ๋อ ข้ามนี่ไปครับทุกคน อันนี้เป็นแร่ทองครับทุกคน ซึ่งมันถูกแบบล้มลงมานะครับเนาะ ทองก็กระจายออกมานี่ ซึ่งทองนี่ก็เป็นแบบออบปี้ให้เฮาข้ามไปได้ครับ อ้าว What ฮึบ จังหวะนี้ จึ๊บ จากท่อนะฮะ มาไต่ตรงหินด้วยนะฮะทุกคน จากนั้น โอ้โห เจอแมงป่องทะเลทรายแบบฝูง เฮ้ พวกเราไม่ได้กินอาหารมานานกว่า 10 ปี โอ้ มันเกินไปนะ 10 ปีน่ะ 2 วันก็จะพอว่า 10 ปีอยู่ได้ยังไง ไม่รู้มาแหละ แต่ฉันที่แน่ๆ ฉันไม่ได้กินมานานแล้ว ไอ้นี่มันเดินมา เราต้องจ้องมัน เราจะต้องกินมันให้ได้ อย่าลืมนะพวก ถ้ามันเข้ามาใกล้ๆ เรา ใช้นี่แหละหนีบมัน แล้วก็ตามด้วยหางของเราต่อตึกเลย โอเค เฮ้ย ไม่มีทางที่ฉันจะโดนพวกแกกินแน่นอน ฉันหลบแบบจุก เออ เฮ้ย ต่อให้เก่งแค่ไหนมันก็พลาดได้นะ บอกเลย ไม่รู้แหละ ชึบ โอเค ผ่านอย่างหวุดหวิด เย่ ไปเลยละกัน โอเค จากนี้ครับทุกคน เป็นการไต่หม่องนี้คือเก่าครับ แต่ว่ามันจะมีความเลี้ยว อุ้ย อุ้ย เกือบตก เกือบตก อื้อหือ แต่ว่านี้นะฮะ อย่าตกเด็ดขาดนะทุกคน เพราะว่าเนี่ยเขาเป็นการแบบออบปี้หนีออกมาจากคุกครับทุกคน ซึ่งผู้คุมได้จับเฮาเข้าไปในคุก โอ้โห อะไรเนี่ย เฮ้ย ต้องเข้าไปในฮูนี่แม่นบ่นี่ นี่เป็นปากงู แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ และภายในปากงูครับ มีไข่หยังก็บ่รู้สีเหลือง น่าจะเป็นไข่นกกระทาหรือเปล่า <laughs> ประมาณนั้นครับทุกคน โอเค หลังจากไต่นกกระทาไปแล้วก็ข้ามมาที่สู่โซนสมองครับ โซนสมองมีกระดูกพร้อม จะไปกินของไผหรือสมองงูหรือเปล่า โอเค จากนั้นครับทุกคนเป็นการ อะไรเนี่ย ประตูวาร์ปเลยเนี่ย มันเป็นอะไรไหมเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน แต่อย่าโดนก็แล้วกัน ตายบ่ บ่ตายอ่ะ โอเค ออกมาจากท้องงูครับทุกคน ก็มาสู่โซนบริเวณนี้ครับ มีไข่นกกระทาแบบสีทองนะครับเนาะ ตั้งระเนระนาด แล้วก็มีตู้ มีกล่องนะครับเนาะ เป็นธีมแบบตะวันตกเลยครับทุกคน โอเค เอาละ จังหวะนี้ เฮ้ย อะไรอะ นายเห็นนั่นหรือเปล่านะ ไหนอะ นั่นมันวัวกระทิงเนี่ยนะ ใครมาเลี้ยงอะไรปล่อยไว้แบบเนี้ย มันไม่มีน้ำไม่มีหญ้ากินเลยเหรอ สภาพอย่างนี้นายคิดว่ามันจะมีเหรอ อากาศแห้งทุรกันดารขนาดนี้ โอ้ย นายก็สรรหาคิด แต่ที่นายต้องระวังนะ ระวังนู่นจะดีกว่าไหม นู่นเห็นไหมน่ะ มันจ้องอยู่นะ มันจ้องอยู่นะ สิ่งที่พวกเราต้องทำนะ เราต้องไปบ้านหลังนั้น บ้านหลังไอ้ควายมันอยู่ โอ้โห พูดตรงเลย โอ้โห What โดนเตะกระเด็นขนาดนี้ เอาละ เป็นไงเป็นกัน ไปเลย โอ้โห แหม ไอ้นี่ โอ้ย มันมาแล้ว โอ้โห ไม่รอดเลยครับผม โดนเตะกระจาย ฮือ โดนดูดด้วย เฮ้ย มันจะมายอมแพ้กับไอ้ควายนี่ไม่ได้เด็ดขาด งั้นเราจะอ้อมไปทางนี้แล้วกันอ่ะ ทึบ มาสิ มาสิ มา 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 มาสิ เอาชึบ อ่ะ โอ้โห โหย ไปไม่รอดแหละ ต้องไปทางไหนถึงจะรอดครับผม ละไปทางนี้แล้วกัน อ่ะ จึ๊บ ฉันเห็นมันแอบอยู่พุ่มไม้แล้วนะ เห็นอะไรไม่รู้สีดำๆน่ะ เฮ้ย ทางนี้แล้วกัน โอเค ทางนี้ปลอดภัย ปลอดภัยงั้น โอ้โห ปลอดภัยอยู่ ปลอดภัยอยู่ เดี๋ยว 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 ใจเย็นๆ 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 ไป ไปนี่ ไป โอ้ย เกือบหมด โอ้โห ไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย ไปไม่รอดตายอีกแล้ว เอาใหม่ดิ เอาใหม่รอบหนึ่งดิ เฮ้ย มันอะไรจะขนาดเสีย มันจะโหดมากถึงขนาดไหนกันเชียว ลองดูใหม่ มันมาละ มันมาละ มันมาแล้ว มันมาแล้ว อ้า เชีย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว มันติดบั๊ก มันติดบั๊ก อึ๊บ อึ๊บ กระโดดขึ้นก่อน เออ ปลอดภัยไว้ก่อนครับผม <laughs> ไอ้งัวบ้าเอ้ย ชึบ ข้ามไปเลย เอาดี ขึ้นหลังคาไปเลยครับผม ดี เป็นยังไง โอ้ ไอ้นี่มันเก่งกาจนักนะ สงสัยมันจะออปปี้มานาน เออ แน่นอน เอาละ จังหวะนี้ครับทุกคน โอกาสตอนนี้เลย เฮาเข้าไปบ้านหลังนี้กันดีกว่า เฮ้ย มันบ่แม่นบ้าน มันเป็นสถานีรถไฟ โอ้โห นึกว่าบ้าน โอเค ขึ้นรถไฟไปครับ เอาละ พอขึ้นมารถไฟครับทุกคน รู้สึกว่ารถไฟขบวนนี้สิพาเฮาไปหม่องใดหม่องหนึ่งของเมืองคาวบอยแห่งนี้ครับ รู้สึกว่าสิไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง ดังนั้นเฮาต้องทำการไต่ขึ้นไปเทิงหลังคารถไฟ โอ้โห เหมือนหนังบู๊เลยอะ โอ้โห ข้างล่างมีแมงป่องด้วยครับทุกคน อย่าตกลงไปเด็ดขาด บ่งั้นเฮาสิกลายเป็นอาหารแมงป่อง จังหวะนี้ อ้าว ตกรถไฟตาย เฮ้ย ตกรถไฟตายก็มันจะเสียอยู่วันนี้วะ โอเค จังหวะนี้ครับทุกคน เป็นการไต่ถังเข้าไป ซึ่งด้านล่างของถังมีน้ำมันครับ อย่าโดนเด็ดขาดเลย เอาละ อันต่อมาเป็นการหลบหลีกลูกอันนี้ครับทุกคน ซึ่งลูกอันนี้เป็นประมาณว่าเป็นหินที่แบบโดนความร้อนคักๆเนาะครับเนาะ โอเค อย่าโดนเด็ดขาด จื๊บ ไปเลย จึ๊บ โอ้โห นิดเดียวมันก็บ่ได้ครับทุกคน ตายแหละ เอาเรามาลองใหม่ครับทุกคน แพ้ได้ก็ยอม ก็เริ่มต้นใหม่ได้ครับ ปึ๊บ โอเค รู้สึกว่าตานี้มันจะเริ่มรุนแรงขึ้นกว่าเก่า จากนั้นครับทุกคนไปที่หัวขบวนรถไฟเลยครับ โอเค เอาละ เริ่มสิรอดพ้นจากคุกที่เฮาเคยติดมาแล้วครับทุกคน เริ่มสิออกมาได้แล้ว จังหวะนี้รถไฟแห่งนี้ได้จอดที่สถานีแห่งหนึ่ง ซึ่งสถานีนี้เป็นหยังไปบ่ได้เลยนอกจาก นี่ละจุดเส้นชัยของเฮา เย้ วู้ โอ้โห เห็นบ้านหลังพุ้นพร้อมทุกคน บ้านที่เฮาเคยผ่านมา โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณส่ำนี้ครับ เป็นการหลบหนีออกจากประมาณว่าออกจากเมืองคาวบอยที่เฮาติดคุกในนั้นนะครับเนาะ ก็เป็นจั่งใดครับทุกคน คันไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมที่สิกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้กันด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในครั้งหน้า สำหรับมื้อนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เอาละก็จะไปแล้วครับผม เรามาลองขึ้นม้ากันดีกว่า โอ้โห ม้านี่ต้องบอกเลยว่าออกแบบแบบสมจริงมากๆ เลยอะ เอาละขึ้นไปแล้วครับผม ยูฮู ไปแล้ว แล้วเฮาก็มาโดนทรายดูดพร้อมทุกคน เย้ โอ้โห นี่คือขบวนรถไฟเฮาครับ สามโบกี้ด้วยกัน เป็นขบวนรถไฟแบบใช้ถ่านหินนะครับเนาะ บ่ได้แบบใช้ไฟฟ้า บ่ได้ใช้น้ำมัน คืออย่างในยุคสมัยนี้ครับ เอาเป็นว่าสำหรับครั้งนี้ไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบาย